ต้องบอกตามตรงนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยนักกีฬาเนี่ยเวลาเราอยากลดไขมันใช่ไหมครับเราก็ต้องหาตัวช่วย ซึ่งแบบตัวช่วยที่เราหาเนี่ยก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์เร่งการเผาผลาญเนี่ยซึ่งประเทศไทยมันไม่มีนะครับมันจะเราต้องไปสั่งจากต่างประเทศเสียค่าขนส่งชิปปิ้งมาแล้วก็จำนวนเขาเรียกฮะคาเฟอีนหรือสารต่างๆที่ต่างประเทศใส่มาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนไทยซะทีเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับอาจจะเหมาะกับนักกีฬาบางประเภทนะครับก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันแบบเหมาะกับคนทั่วไปที่อยากจะเร่งการเผาผลาญไขมัน อยากจะมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่ไม่ไม่ใช่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะครับไม่ได้บล็อกไขมันไม่ได้บล็อกอาสารอาหารนะครับแต่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะครับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็อยากจะมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าปลอดภัยจริงๆแล้วก็ให้ความรู้กับคนจริงๆนะครับก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าไม่ทานเองนี่ก็ไม่กล้าเอาออกมาให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนแล้วก็พยายามจะใส่ของที่เป็นธรรมชาติทุกอย่างเข้าไปในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับให้มันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วก็ให้มันใช้ได้ผลจริงๆนะครับก็เลยให้คนรอบข้างเนี่ยนะครับทานด้วยนะครับแล้วก็ใส่ทุกอย่างในปริมาณที่นะครับอย.กำหนดเลยทุกอย่างนะครับไม่มีเกินแน่นอนนะครับไม่มีดีดอะไรเข้าไปแปลกๆนะครับก็เรียกว่าเราพยายามทำให้เขาเรียกฮะรับผิดชอบผู้บริโภคนะครับให้ทานแล้วรู้สึกได้นะครับถึงความปลอดภัยนะครับแล้วก็ลองกับคนใกล้ตัวเรานี่แหละทุกคนนักกีฬาที่เราเป็นโค้ชให้รวมถึงเพื่อนๆนะครับญาติพี่น้องรวมถึงคนที่เซนซิทีฟต่อสารอะไรต่างๆแล้วก็ลองให้เขาทานดู